ฝากฝากโปรเจกต์ของของโอมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจ
ใช่แล้วก็คือด่าได้แต่อย่าแรง
สวัสดีค่ะ วันนี้นกมีแขกรับเชิญเป็นสถาปนิกที่ทำงานอยู่ที่เดนมาร์กนะคะ พอดีไปรู้จักเพราะว่าบ้านใกล้กันนะคะ ก็เป็นแขกรับเชิญโควต้าบ้านใกล้ ค่ะสถาปนิกนะคะก็เป็นอาชีพที่มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะ เพราะว่าสถาปนิกเนี่ยเขาก็ออกแบบพื้นที่ใช้สอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงาน บ้านนะคะสวนสาธารณะหรือว่าสนามเด็กเล่นแบบนี้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะนกก็มีแขกรับเชิญนะคะ ที่จะมาพูดคุยนะคะ เล่าเกี่ยวกับแนวความคิดการออกแบบนะคะ ประสบการณ์ทำงานในอาชีพสถาปนิกนะคะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจต่างๆ เกี่ยวกับการทำงานเป็นสถาปนิกที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ ค่ะน้องโอมแนะนำตัวเองให้กับผู้ชมทางบ้านรู้จักหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมโอมนะครับ อายุ สามสิบหก ปีครับ ทำงานตำแหน่ง Senior Architect นะครับ ส่วน Bro and Response ก็คือเป็น Project บี ไอ เอ็ม Lead ที่บริษัท บี อาร์ เค Engels Group ครับผม หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามของ Big ครับผม
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้โอมมาทำอาชีพสถาปนิกคะ
ก็คือแต่ก่อนตอนเด็กทุกคนก็คงมีความฝันที่อยากจะแบบสร้างบ้านสร้างเมืองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็โอมก็เป็นคนคนหนึ่งที่โอมรู้สึกว่าโอม มีความฝันที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองอยากจะมีเมืองเป็นของตัวเองก็คือน่าจะเริ่มมาจากการเล่นเกมก็คือเกม The Sim City ในสมัยเด็กๆแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็น ของเล่นนะครับที่ชื่อว่า LEGO ผมว่าทุกคนจะน่าจะรู้จัก LEGO ก็คือเป็นของเล่นที่เป็นบล็อกต่อ ตอนนั้นก็คือแบบเป็นคนที่รู้สึกว่าแบบเอ่อ crazy กับกับ LEGO มากๆก็คือขอคุณแม่แบบแม่ซื้อให้หน่อยอยากอยากต่อรถอยากต่อเมืองอะไรแบบนี้ครับแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อทำรับเหมาก่อสร้างด้วยเราก็เลยรู้สึกว่ามีความผูกพันเห็นดินเห็นทรายเห็นปูนมาตั้งแต่เด็กๆก็เลยรู้สึกว่า โตมาน่าจะเหมาะกับการไปทำออกแบบเกี่ยวกับ การก่อสร้าง
แล้วโอมทำไมถึงเลือกมาทำงานที่บริษัทบิ๊กที่ประเทศเดนมาร์กคะ
ก็อาจจะต้องเท้าความย้อนกลับไปในสมัยที่ตอนเรียนเป็นนักศึกษานะครับสิบสี่ปีที่แล้วที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับลาดกระบังนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยอมรู้สึกว่าอมเป็นนักศึกษาที่ชอบเกี่ยวกับงานออกแบบแล้วเราก็ชอบงาน สไตล์ minimalist นะครับซึ่งฝั่งสแกนดิเนเวียเนี่ยเขาเป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็ไปเจอบริษัทที่ชื่อว่า Big เนี่ยแหละครับพอเราเปิดเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยเราก็คือเริ่มศึกษาวิธีการออกแบบวิธีการ หรือที่เขาเรียกว่า diagram ก็คือวิธีการนำเสนอในแต่ละโปรเจกต์แล้วเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถาปัตยกรรมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ยากซับซ้อนเลยเป็นเรื่องที่ง่ายมากจากวิธีการที่เขาออกแบบนั่นเองครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นเป็นแรงบันดาลใจว่าถ้าครั้งหนึ่งเนี่ยได้ได้มามีโอกาสทำงานที่นี่ก็จะเป็นถือว่าเป็นที่สุดของความฝันนะตอนนั้นครับผม
มีข้อแตกต่างอะไรที่โอมสังเกตเห็นเวลาออกแบบสถาปัตยกรรมที่เดนมาร์กมั้งคะเมื่อเทียบกับที่ไทยอ่ะ
ครับก็คือจริงๆผมผมเห็นเป็นสองข้อหลักๆนะครับ เรื่องแรกเนี่ยผมว่ากฎหมายในการออกแบบผมว่าต่างกันอยู่แล้วทั้งทั้งเดนมาร์กและเมืองไทยก็คือแต่ละแต่ละประเทศก็จะมีข้อที่เขามีข้อคำนึงในในในวิธีการที่ต่างกันในในเนื้อหาที่ต่างกันนะครับส่วนอีกอีกเรื่องหลักๆที่ผมเห็นนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่มันต่างกันโดยสิ้นเชิงเมืองไทยเป็นเมืองร้อนชื้นนะครับส่วนเดนมาร์กเนี่ยเป็นประเทศที่มีความหนาวเย็นแล้วก็เป็นเกาะ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้วัสดุนะครับความหนาของฉนวนเพื่อที่จะกันความร้อนกันความเย็นกันลมนะครับ ส่วนประเทศไทยก็มีวิธีการที่ออกแบบโดยใช้หลังคาที่เป็นทำให้มีพื้นที่ในการบังแดดมากขึ้นซึ่งเดนมาร์กอาจจะไม่ต้องคำนึงถึงถึงแดดเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่น่าจะชอบแดดพอสมควรนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับที่เห็นชัดๆ
ค่ะแล้วชีวิตการทำงานที่บริษัทบิ๊กเนี่ยมีอะไรที่ท้าทายแล้วก็มีอะไรที่ประทับใจโอมบ้างอะคะ
ก็คือสำหรับความท้าทายนะครับก็คือ ผมรู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นบริษัทที่ทำงานหนักพอสมควรแล้วก็ ความท้าทายในแง่ของการสื่อสาร กับเพื่อนร่วมงานนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจว่าบริษัท Big เนี่ยเป็นบริษัทที่มีความ diversity สูงมากมีคนทั่วโลกเข้ามาทำงานในที่ที่แห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผมนะครับส่วนเรื่องที่อยากจะแชร์ในเรื่องที่รู้สึกว่าไม่มีที่ไหนที่เคยทำงานมาแล้วรู้สึกว่า มีความประทับใจก็คือความรู้สึกที่ รู้สึกเหมือนว่าเวลาเราทำงานหนักมาก็จริงเนี่ยสิ่งที่เขาตอบแทนมาก็คือเขาเรียกว่า deadline day Let's say ว่าผมทำงานสอง week แบบติดต่อกันเลิกงานเที่ยงคืนตีหนึ่งตีห้าบ้างแต่พอมันจบโปรเจกต์ก็คือ submit แบบเรียบร้อยเนี่ยเขาให้ผมเนี่ยพักสอง week โดยที่จ่ายเงินเดือนอันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นความประทับใจที่แบบ ผมว่าผมไม่เคยทำงานบริษัทไหนแล้วเขาให้สวัสดิการแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือไทยหรือว่ามาเลเซีย แล้วก็อีกอันนึงที่รู้สึกว่าดีมากๆแล้วผมว่าเป็นไอเดียที่ดีสำหรับ บริษัทสถาปนิกที่ไทยนะครับผมรู้สึกว่าการท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับการหาไอเดียใหม่สำหรับนักออกแบบเพราะฉะนั้นบริษัท Big เองเนี่ยเขาก็จะมีเป็นคล้ายๆ เงินให้ทุกเดือนที่เขาเรียกว่า study money ให้ พนักงานในออฟฟิศเนี่ยออกไปใช้ชีวิตออกไปเที่ยวเพื่อจะหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ เข้ามาแล้วก็ทำให้งานออกแบบมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม
Oh my goodness!
แล้วในมุมมองของโอมอ่ะการใช้ชีวิตที่เดนมาร์กเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีอะไรที่โอมประทับใจเกี่ยวกับเมืองโคเปนเฮเกนเมืองนี้บ้างอะคะ
สำหรับการมาใช้ชีวิตในในเดนมาร์กนะครับในโคเปนเฮเกนนะครับสิ่งที่ชอบอย่างแรกคือเลยอากาศ
อ่ะฮะ
อากาศสะอาดแล้วก็ช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็คือไปกระโดดน้ำทุกวันเลยหลังจากเลิกงานเลิกทำงาน เพราะว่าเขาบอกว่าน้ำในในที่ในโคเปนเนี่ยมันสามารถลงไปโดดได้ นะครับส่วน ในแง่ของงานออกแบบในแง่ของงานสถาปัตยกรรมที่มีอิทธิพลนะครับก็คือผมรู้สึกว่าการออกแบบที่เกิดขึ้นนะครับในในประเทศเดนมาร์กหรือในโคเปนเฮเกนเนี่ย เป็นการออกแบบที่ คำนึงถึงคนนะครับคำนึงถึงเมืองคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมโดย ใช้การออกแบบอย่างยั่งยืนอย่างที่ที่องค์บอกว่ายั่งยืนก็คือ สมมุติว่ามันมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่เป็นอาคารเก่าครับ แต่ละประเทศก็จะมีสมมุติถ้าถ้าไม่ใช่เดนมาร์กผมอาจจะเป็นประเทศไทยเองหรือว่าเป็นประเทศสิงคโปร์อย่างเงี้ยก็อาจจะมีการทุบทำลายทิ้งหมดเลยแล้วก็สร้างใหม่ แต่แต่ในโคเปนเองเนี่ยบางบางอาคารที่เขารู้สึกว่ามีมีคุณค่าเขาก็เก็บ เก็บเปลือกอาคารหรือที่ก็เป็นหรือที่เรียกว่าเรียกว่าแบบกำแพงด้านด้านนอกรอบนอกไว้แล้วก็ข้างในเขาก็รีโนเวทใหม่ นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นวิธีการอนุรักษ์อาคารผมว่าที่ที่ทุกที่ก็มีแต่ว่าที่ผมเห็นก็คือเป็นเป็นการออกแบบในรูปแบบของการเชิงอนุรักษ์แล้วก็ หลักๆอีกอันนึงที่เห็นก็คือการใช้การใช้อาคารเนี่ยให้มาเป็นหนึ่งเป็นส่วนร่วมเป็นส่วนร่วมของคน ให้คนมีส่วนร่วมในอาคารส่วนร่วมในแง่ของการเข้ามาใช้ facility เข้ามาใช้ กิจกรรมอย่างเช่นที่ที่เรามาถ่ายกันนะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสนามเด็กเล่นนะครับอยู่ใน
แต่อยู่ที่
อยู่
จานจอดรถ
ใช่อยู่มันคือข้างใต้เนี่ย ก็คือเป็นตึก ถ้าถ้าเห็นภาพง่ายๆเป็นตึกสี่เหลี่ยม ข้างใต้เนี่ยเอาไว้ใช้จอดรถนะครับแต่ข้างบนเนี่ยแทนที่เราจะเป็นเป็นหลังคาปกตินะครับเขาก็เปลี่ยนหลังคาซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ไม่สามารถใช้อะไรได้นอกจากกันฝนกันแดดถูกไหมครับแต่เขาเปลี่ยนหลังคาให้มาเป็นสนามเด็กเล่น ทำให้เกิด กิจกรรม ที่รองรับคนภายใน บริเวณที่พักอาศัยตรงนี้นะครับเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ ทุกคนก็เราเราจะเห็นว่ามีคนเข้ามาวิ่งกันออกกำลังกายมีเด็กมาเล่นนะครับเลยทำให้เลยทำให้ผมว่าเนี่ยแหละเป็นเป็นเป็นกุญแจดอกหนึ่งที่ เวลาเรามาที่โคเปนนะครับถ้าใครมีโอกาสเราก็จะเห็นว่าหลังคาของอาคารเนี่ยเขาพัฒนาเขาเปลี่ยน ให้มาเป็นพื้นที่ที่คนสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ อันนี้เป็นข้อดีที่ผมเห็นครับผม
ความสัมพันธ์ระหว่างการดีไซน์และก็วัฒนธรรมของที่ประเทศเดนมาร์กเนี่ยมันมีผลยังไงเกี่ยวกับการออกแบบของโอมบ้างอะคะ
สำหรับผมมองว่าอืมเป็นผมว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับในการเชื่อมวัฒนธรรมกับ ภาษาในการออกแบบเข้ามาด้วยกัน คือตอนที่มาอยู่ที่เดนมาร์กเนี่ยผมก็รู้สึกว่าคนเดนมาร์กเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ การออกแบบมันก็เลยสื่อถึงความเรียบง่ายของเขานะครับแต่มันจะแฝงไปด้วยความน่าสนใจของการใช้ detail detail ในแง่ของการใช้วัสดุนะครับ วัสดุแตกต่างกันพอเราเอามาผสานกันหรือเอามาต่อกันเนี่ยมีวิธีการทำยังไงให้มันมีความน่าสนใจถ้าเราเห็นอาคารที่เป็นอิฐปกติเนี่ยเราก็จะมองว่าโอเคเป็นเป็นอาคารปกติธรรมดาแต่ว่า ในเดนมาร์กเนี่ยมีหลายอาคารมากที่ใช้อิฐที่เป็นวัสดุธรรมดาแต่เขาเอาอิฐเนี่ยมา มาซ้อนทับมาปรับเปลี่ยนวิธีการมาเอ่อ ทำให้มันดูมีความน่าสนใจมาปรับ pattern ทำให้ผมมองว่าจากวัฒนธรรมกับงานสถาปนิกเนี่ย มันมีความเชื่อมโยงกันในแง่ของการทำให้ ของที่มัน simple เนี่ยมีความซับซ้อนได้ นะครับผม
ก็เป็นสไตล์เดนมาร์กที่เรียกว่าน้อยแต่มากเรียบแต่โก้
ใช่ เรียบแต่โก้ถูกต้องครับก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นเอ่อ
อ่า
keyword ที่สามารถบอกได้ว่า minimalist เป็นสิ่งที่เอ่อ เชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรมกับงานสถาปัตยกรรม
แล้วโอมคิดว่าอะไรที่ทำให้บิ๊กแตกต่างจากบริษัทสถาปนิกอื่นทั่วโลกบ้างอะคะ
ส่วนสำหรับโอมนะครับโอมมองว่าสิ่งที่ต่างเลยนะครับสำหรับบิ๊กกับบริษัทอื่น ก็คือการที่เราทำ massing study นะครับทำ design study เนี่ยมากกว่าที่อื่นๆ อย่างเช่นสมมุติว่าปกติเนี่ยบริษัทอื่นอาจจะทำสาม option ของเราเนี่ยทำเป็น สิบ สิบ option เลยครับ
เออแล้วทำไมเขาถึงทำเยอะๆอะคะ
ผมว่าสิ่งที่เราได้จากการทำเยอะเนี่ยมันคือ แต่ละ option ก็จะมีสิ่งที่เราคำนึงเป็นสิ่งสำคัญ option แต่ละ option ก็จะมีความคำนึงถึงในด้านต่างๆ ที่มันแตกต่างกันออกไป option option หนึ่งอาจจะคำนึงถึงเรื่องของ massing มาก option option หนึ่งอาจจะคำนึงถึงพื้นที่มากๆ แต่พอเราเอาทุกทุกไอเดียทุก option มารวมกันแล้วเนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าอันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า หรืออันนี้ไม่ดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นยิ่งทำมากเราจะได้เราจะได้ ผลที่มันดีที่สุด ออกมาจากการทำเยอะนั่นเอง
ก็คือ more is more ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะแล้วโอมมีคำแนะนำอะไร ให้คนไทยที่อยากจะมาทำงานเป็นสถาปนิกที่ต่างประเทศบ้างอะคะหรือว่ามีอะไรฝากให้กับน้องๆรุ่นใหม่บ้างคะ
เอ่อสำหรับข้อแนะนำนะครับ คงไม่ต้องไปแนะนำอะไรน้องๆเยอะ เพราะว่าน้องๆอาจจะเก่งกว่าเรา <laughs> อยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากไว้ถึงน้องๆ ถ้าสมมุติว่ามีไอเดียที่อยากจะมาทำงานต่างประเทศนะครับ สิ่งที่สำคัญอย่างแรกเลยคือภาษาหนึ่งแหละ ถ้าคุณพูดภาษาภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ย คุณจะมาทำงานกับเขาได้ยังไง อันนี้ฝากไว้ แต่ว่าผมเชื่อว่าน้องๆสมัยเนี้ยพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่าผมเยอะ สองคือทักษะในการใช้โปรแกรมนะครับ
โปรแกรมอะไรคะ
โปรแกรมที่ที่ตอนนี้เป็นที่ต้องการ แล้วก็ทุกคนเนี่ยตามหาคนที่ทำเป็นก็คือหนึ่งคือโปรแกรมที่ชื่อว่า Revit
อ่า
นะครับสองโปรแกรมที่ชื่อว่า Rhino นะครับก็คือแอบบอกแล้วกันเนาะแอบบอกว่าเป็นแบบเออน้ำจิ้มว่าในในออฟฟิศผมผมเองเนี่ยเออเพิ่งมีtown hall ไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
อ่าฮะ
เขาก็พูดถึงเรื่องของทักษะของเออสถาปนิกรุ่นใหม่ว่าสิ่งที่ควรจะมีเลยเนี่ยอย่างน้อยคุณควรจะต้องทำ Revit เป็นหรือ Rhino เป็นอย่างอย่างอย่างน้อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งโปรแกรม แต่ถ้าดีที่สุดเลยสำหรับสถาปนิกรุ่นใหม่ก็คือทำให้ได้สองโปรแกรมเนี่ยคุณไปอยู่ที่ไหน
ที่ไหนก็ได้แล้ว
ก็ได้แล้วนะครับ
อืม
งั้นฝากไว้ตรงสองเรื่องหลักๆ
โอเคก็มีสองอย่างที่โอมบอกก็คืออย่างแรกก็คือทักษะด้านภาษาใช่ไหมคะแล้วอย่างที่สองก็คือด้านโปรแกรมที่ต้องใช้ในการทำงานมีโปรเจกต์ไหนที่ทำงานกับบิ๊กแล้วรู้สึกภูมิใจมากๆบ้างไหมคะเล่าให้ฟังหน่อย
สำหรับโปรเจกต์ที่ภูมิใจที่สุดนะครับ จริงๆหลายมีหลายโปรเจกต์ครับ <laughs> จริงๆ เพราะว่าอยู่บิ๊กมาเกือบ สอง ปีกว่าๆเนี่ยทำไปประมาณ สามสี่ โปรเจกต์ทำทั้งเอ่อ competition project แล้วก็ทำในส่วนของเอ่อ phase ที่เป็น conceptual แล้วก็ design แล้วก็มี schematic design เอ่อขอเลือกอันดับหนึ่งเลยแล้วกัน ผมว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ไทย
คือ
ตอบได้ไหม
ได้
คาดว่าคนไทยน่าจะเห็นภายในไม่อีกไม่นานนะครับ
อ่าฮะ
ก็ฝากฝากโปรเจกต์ของของโอมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจ
ใช่แล้วก็คือด่าได้แต่อย่าแรง
แล้วมีที่ไหนอีกหรือเปล่า
ก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่เคยได้มีโอกาสไปไปดูงานแล้วก็ไปเห็นเองก็น่าจะเป็นตัว LEGO House นะครับ
ที่ไหนคะ
ที่บิลุน
อ่าในเดนมาร์ก
ใช่ก็อย่างที่บอกคือตั้งแต่เด็กเราชอบเลโก้มากพอเราไปเห็นอาคารที่มันที่มันมีรูปทรงรูปฟอร์มเป็นบล็อกเหมือนบล็อกเลโก้
อ่า
คือถ้าเรามองจากมุมสูงอ่ะเราจะไม่รู้เลยว่าตัวเนี้ยเป็นตึกจริงๆนึกว่ามันเป็นเลโก้เซตเอ่อที่ออกออกมาเพื่อวางจำหน่ายแต่จริงๆพอเราซูมเข้าไปมันคืออาคารจริงๆที่คนสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้
โอ
ก็เลย้แบบเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าพอเข้าไปข้างในเนี่ยคือคือต้องบอกว่า LEGO House เนี่ยเป็น โอเคอาจจะต้องเท้าความนิดนึงบิลลุนเป็นเมืองที่กำเนิดให้กำเนิดเลโก้นะครับก็คือผลิตที่บิลลุนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยสร้าง
อ่ะ
LEGO House มาเพื่อที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไร
เป็นสัญลักษณ์ของเมือง
ใช่ถูกต้องครับเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเพราะฉะนั้นพอเราเข้าไปในอาคารที่มันเหมือนเป็นบล็อกเลโก้ต่ออยู่บนหัวแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าแบบมันมีทั้งสีมันมีทั้งรูปฟอร์มของเลโก้ที่อยู่ในนั้นแล้วเรารู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่ประทับใจมากแล้วสิ่งที่สิ่งที่สนุกกว่านั้นคือในในใน LEGO House เองเนี่ยก็มีเป็นเลโก้ให้เราได้ต่อจริงๆแล้วก็มีแบบทีมผลิตเลโก้ให้ดูด้วย
โอ้โห
อันนี้น่าสนใจมากโอมเลยประทับใจมากกับโปรเจกต์นี้ครับ
ส่วนตัวโอมเองโอมชอบออกแบบอาคารแบบไหน
สำหรับโอมโอมถ้าอยากถ้าใจอยากจะทำก็อยากจะทำเป็นตึกสูงครับเอ่อเป็นคนชอบตึกสูงโดยส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากทำตึกสูง
แล้วถ้าอยากให้โอมออกแบบตึกสูงเนี่ย
ติดต่อมาที่ <laughs> บิยาเกอิงเกลสกรุ๊ปครับผม
แล้วมีโปรเจกต์ในฝันที่อยากทำกับบิ๊กไหมคะ
จริงๆก็ตอนนี้ก็ก็ทำอยู่นะครับถามว่าเป็นในฝันไหมก็ก็เป็นในฝันนะครับเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ออกแบบไว้ไม่ใช่เพื่อคนเป็นหลัก
อ๋อเหรอ อะ
ใช่เป็นโปรเจกต์ที่อาจจะออกแบบไว้เพื่อสำหรับสิ่งสิ่งหนึ่ง
อ่ะฮะ
ซึ่งเอาแง้มๆบอกแล้วกันว่าน่าจะเป็นค่ายรถเจ้าดังฝั่งเอเชีย
โอ้เราไม่รู้นะเป็นเจ้าไหนมีหลาย่เจ้ามากอ่ะ
ใช ใช่ซึ่ง เขากำลังพัฒนาอาคารที่เหมือนเอาไว้ตอบโจทย์ในแง่ของการการเข้าไป service การใช้บริการแต่ว่าทุกอย่างก็คือถูกถูก operate by
เอ ไอ
เอ ไอ ถูกต้อง
โอ้โห advance มากเลยนะ
ซึ่ง ใช่ใช่ผม
ยังไม่มีใครทำเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมรู้สึกว่าในในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังไม่มีใครใครทำนะครับ
อ๋อฮะ
ก็เอาไว้ดูกันแล้วกันผมว่าเดี๋ยวน่าจะอีกปีสองปีเราพูดไม่ได้ใช่แต่อยาก
เป็นความลับเราพูดไม่ได้ตอนนี้เออ
แต่ถ้าถ้าถ้ามันมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี official announce มา
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอัปเดตกัน
เอาละค่ะโอมถ้าเกิดว่ามีน้องๆสนใจอยากจะเป็นสถาปนิกในต่างประเทศเนี่ยเขาอยากจะตั้งคำถามหรือว่าถามปรึกษาโอมเนี่ยติดต่ออะไรได้ยังไงคะ
ก็สำหรับช่องทางการติดต่อโอมนะครับก็โอมหลักๆก็คือจะเป็น ไอ จี กับ Facebook นะครับก็ถ้าเป็น ไอ จี ก็พิมพ์คำว่า โอ เอ็ม อี ก็คือเป็นชื่อโอมแล้วก็ต่อด้วย อี โอ เอ็ม นะครับแล้วก็ส่วนเอ่อ Facebook เนี่ยก็เป็นชื่อจริงโอมเลยชยาทัศน์อินมา
ค่ะ
ถ้าใครมีอะไรมีคำถามก็สามารถถามมาได้นะครับถ้าถ้าเป็นคำถามที่สามารถให้คำปรึกษาได้ก็เดี๋ยวจะช่วยให้คำปรึกษาครับผม
อ่าแล้วโอมไปแบบว่าพูดให้กับน้องๆหรือให้แรงบันดาลใจหรือว่าแนะแนวอะไรยังไงที่ไหนหรือเปล่าคะปกติ
ปกติก็เวลากลับไทยไปทุกปีก็จะมี
เหรอ
ทางมหาลัยเชิญไปพูดครับแล้วก็
อ่า
ก็จะมีทางมหาลัยบางบางทางมหาลัยก็ขอมา visit เอ่อตัว headquarter ของ Big ที่โคเปนเฮเกนก็ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวผมเป็นไกด์พาทัวร์ให้เองนะครับ
รู้แล้วใช่ไหมคะ ต้องติดต่อใคร ถ้าเกิดอยากจะมาดูงานที่บิ๊กนะคะ คนนี้นะคะ คนไทยนะคะ อยู่ที่บิ๊กเก่งมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นกกับน้องโอมต้องลาไปก่อน แล้วยังไงก็ติดตาม episode หน้าช่อง The Forward ที เอช นะคะสำหรับวันนี้นกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ